สวัสดีค่ะเพื่อนๆอากาเซ่วันนี้ก็กลับมาพบกับใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ใหม่ก็กลับมา แล้วก็มีเพลงเพลงหนึ่งที่แบบว่าหลาย ๆ คนคงเคยอาจจะฟังมาแล้วใน TikTok ใหม่หรือว่าในทาง YouTube ใหม่ก็แล้วแต่ก็คืออาจจะเคยฟังมาแล้ว คือเพลงนี้ใหม่ก็แต่งมานานแล้วเหมือนกันตั้งแต่ GOT7 ยังไม่ comeback รอบที่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะก็คือจนตอนนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้GOT7 งานเยอะจนแบบเพลงนี้มันเข้ากับช่วงนี้มากก็เลยแบบกลับมารีมิกแบบว่าร้องใหม่อีกครั้งหนึ่งทำคลิปร้องเพลงนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนๆอากาเซ่ได้ฟังกันนะคะ ยังไงก็ฝากรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ แล้วก็ไปฟังกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
แค่อยากจะรู้ว่า GOT7 Comeback เมื่อไหร่ member ในวงออกเพลง comeback กันหมดทุกคน เงินในกระเป๋าของอากาเซ่นั้น บางเบาเหลือเกิน หากอธิษฐานให้ GOT7 Comeback ได้นั้น นกน้อยตัวนี้ก็พร้อมจะไปทุกวัด กลับมาได้ไหม คิดถึงเหลือเกิน GOT7 Forever
ฟังกันจบแล้วเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆอากาเซ่เข้ากับเราช่วงนี้ไหมคือแบบเงินในกระเป๋าเรามันบางเบาเหลือเกิน เมื่อไหร่เขาจะ comeback เมื่อไหร่เขาจะมาราชมังครบ7คน เมื่อไหร่ประเทศไทยจะมีGOT7ครบ7คนสักทีตอนนี้คือแบบผู้ชายคือแบบเราก็ดูสวยอยู่นะทุกคนเราก็แบบสวยมากเพราะผู้ชายรัวกันมาหาเราเลย แสดงว่าแบบเราก็สวยอยู่ก็สวยมากนะทุกคนสวยแบบสวยแบบสวยแบบสับสวยแบบใหม่นะคะ แต่ก็คืออยากให้ทุกคนกลับมารวมตัวกัน เพราะตอนนี้คือแบบเงินฉันคือแบบมันบางเบา บางเบาบางบางบางจนไม่เหลือแล้วเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้ว คือมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถแล้วตอนนี้ <laughs> ยังไงก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ชอบเพลงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย